สวัสดีครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่คณะศึกษาศาสตร์นะครับ มาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์นะครับ ที่ได้รับรางวัลคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2568 โดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ จะไปพูดคุยกับน้องพรบุรฉัตรบุญลานะครับ หรือว่าน้องดาวนะครับ อยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับน้องดาว
สวัสดีค่ะ
น้องดาวปีไหนแล้วสาขาเลยนะ
ปี 4ค่ะ คณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกภาษาไทยค่ะ
ครับ ในเบื้องต้นวันนี้จะมาร่วมยินดีแล้วก็ พูดถึงรางวัลที่เราได้รับนะครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้
ก็ก่อนอื่นเลยก็คือรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ ทางมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาตินะคะ ได้ เห็นถึง ผลงานแล้วก็ความสามารถของหนูค่ะ ก็เลยได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีการเข้ารับรางวัลเมื่อช่วงของวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ คือยังไงบ้างครับน้องดาวก็คือรางวัลนี้เขามีการคัดเลือกหรือว่าพิจารณาในส่วนไหนบ้าง แล้วก็ ผู้เข้ารับนี่เยอะไหม
รางวัลนี้นะคะก็จะมีการคัดเลือกจากผลงานค่ะที่ได้ส่งเข้าไปเพื่อรับการพิจารณาให้รับรางวัล ผลงานในสาขาที่หนูได้รับนะคะ หนูได้รับในสาขาของ ศิลปะการแสดงวัฒนธรรมและดนตรีค่ะ ซึ่งคำว่าวัฒนธรรมนะคะก็รวมถึงเกี่ยวกับด้านภาษาต่างๆดนตรีของหนูก็จะเจาะไปในเรื่องของดนตรีไทย ผลงานของหนูส่วนมากจะเป็นผลงานเกี่ยวกับด้านดนตรีไทยค่ะ ก็จะเป็นผลงานนะคะที่หนูเนี่ยทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในด้านของภาษาไทยก็จะมีเกี่ยวกับกิจกรรมที่หนูเคยไปแข่งขันค่ะ ตั้งแต่ระดับมัธยมก็จะมี กิจกรรมเกี่ยวกับการพูดสุนทรพจน์ หรือเกี่ยวกับงานพิธีกรต่างๆที่หนูเป็นให้กับโรงเรียนในช่วงนั้น แล้วก็ การประพันธ์ต่างๆ แต่งกลอนแต่งกาพย์อะไรอย่างนี้ที่หนูเคยไปแข่งมา แล้วก็ในระดับอุดมศึกษาของหนูนะคะ งานที่หนูทำก็คือ หนูได้ดำรงตำแหน่งประธานชมรมดนตรีไทย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ก็จะดำเนินงานโครงการเกี่ยว ต่างๆเกี่ยวกับดนตรีไทยภายในชมรม วันที่เข้าไปรับรางวัลนะคะ คนที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย มีผู้ส่งผลงานทั้งหมดประมาณ 600 คนค่ะ แต่ว่าได้รับการคัดเลือกเหลือประมาณ 150 คนค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ คณะกรรมการผู้คัดเลือกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้มมากๆในการคัดเลือกให้เข้าไปรับรางวัลค่ะ
ซึ่งก็ไม่ธรรมดาจากทั่วประเทศ
ใช่ค่ะจากทั่วประเทศ
600 คน นะครับเราคือ1ใน150ผลงานหลากหลายมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาการใช้เสียงนะครับจึงนำมาซึ่ง การเข้าเรียนใน ครูพรีเมียมสาขาวิชาเอกครูภาษาไทยนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมัธยมของน้องดาวจากไหนครับ
หนูจบโรงเรียนมัธยมจากโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบค่ะ
มีความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยไหมที่อยากจะเป็นครูครับ
มีความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยค่ะที่อยากจะเป็นครูแล้วก็เจาะจงเลยว่าจะเป็นครูภาษาไทยค่ะซึ่งในตอนนั้น ศึกษาศาสตร์นะคะยังเป็นหลักสูตรศึกษาศาสตร์อยู่ก็เพิ่งเปิดใหม่ หนูเองก็เห็นแล้วก็มีความสนใจเพราะว่าเขาให้นิยามว่าเป็นครูพรีเมียมซึ่งน่าสนใจมากๆหนูก็เลยเลือกที่จะเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะเป็นยื่นที่แรกแล้วก็ที่เดียวค่ะ
ครับแล้วก็ทำการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยควบคู่กันไปด้วยเป็นยังไงมีอุปสรรคไหมผลการเรียนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยตั้งแต่ปี1จนถึงปี4ค่ะ ก็ต้องแบ่งเวลามากๆในการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมบางครั้งมันก็มีอุปสรรคแต่ว่าอุปสรรคเหล่านั้นก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะการเรียนของหนูก็ไม่มีปัญหาค่ะ
และก็ในส่วนของความสำเร็จในครั้งนี้นะครับทั้งเรื่องของการเรียนการทำกิจกรรมหรือว่าการได้มาซึ่งรางวัลในครั้งนี้น้องดาวอยากจะขอบคุณใครพิเศษบ้าง
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวค่ะพ่อแม่แล้วก็คุณป้าแล้วก็คุณอาค่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะอาจจะแบบไม่ได้มีชีวิตอยู่จนเห็นถึงความสำเร็จของหนูในครั้งนี้นะคะแต่ว่าหนูก็ต้องขอบคุณท่านค่ะที่ท่าน เลี้ยงหนูมาอย่างดีแล้วก็ขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์ขอบคุณมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคณาจารย์ทุกท่านค่ะที่ให้การสนับสนุนหนูโดยตลอดมาแล้วก็ชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะที่หนูเคยดำรงตำแหน่งประธานชมรมดนตรีไทยก็ ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาในชมรมด้วยที่ได้ให้โอกาสหนูได้แสดงความสามารถในหลายๆอย่างค่ะ
เชื่อว่าความสำเร็จของหนูอีกไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ปี4แล้วใช่ไหม
ปี4ค่ะ
ตอนนี้คือช่วงของปี4นี้ต้องทำอะไรนะครับ
ปี4ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะต้องออกไปฝึกสอนแล้วค่ะไปเป็นคุณครูฝึกสอนค่ะ
ที่ไหนนะ
หนูลงฝึกสอนที่โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบค่ะ
ว้าวกลับไปที่โรงเรียนเดิม
ใช่ค่ะ
ต้องไปกลับไปเจอกับคุณครูด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการฝึกสอนของเราเป็นยังไงบ้างในการเตรียมความพร้อม ที่จะไปพบกับน้องๆนักเรียน
ก็ ที่ผ่านมานะคะหนูฝึกสอนในระดับชั้นประถมเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าพอปี 4ก็อยากจะเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองก็เลยเลือกไปฝึกสอนที่โรงเรียนมัธยมแล้วก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ด้วย
อืม
ก็เตรียมความพร้อมในการที่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าต้องไปสอนเด็กมัธยมใช่ไหมคะก็ต้อง เพิ่มพื้นฐานให้ตัวเองนิดนึง
ออกไปฝึกสอนแบบนี้น้องดาวอยากจะ ถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของภาษาไทยยังไงให้เยาวชนหรือว่าน้องๆนักเรียนได้ตระหนักหรือว่ารักในภาษาครับ
โอ้ ก็ ภาษาไทยนะคะก็เป็นภาษาที่ มีความเรียกได้ว่าสำคัญเนาะเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของทุกวิชาเลยถ้าเรียนภาษาไทยไม่รู้เรื่องเนี่ย วิชาอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่า ในการศึกษาไทยเนี่ยคือภาษาไทยก็เป็นภาษาหลัก
อืม
ก็ ความสามารถที่หนูมีนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เสียงทำนองเสนาะหรือการพูดสุนทรพจน์อะไรต่างๆที่หนูมีความสามารถรวมไปถึงศิลปะการประพันธ์ต่างๆที่หนูมี หนูก็จะถ่ายทอดตรงนี้ค่ะให้กับนักเรียนของหนูเพื่อให้เขาได้เห็นคุณค่าของภาษาไทยว่าภาษาไทยไม่ได้เรียนไปแค่เรียนผ่านๆไปเฉยๆแต่ว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อยอดได้อีกมากมายค่ะ
รู้สึกว่าฟัง น้องดาวพูดแล้วรู้สึกมีความสุขมากนะครับ น้องๆนักเรียนที่สนใจในการเข้าศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะน้องดาวนี่การันตีได้เลยไหม
การันตีได้เลยค่ะคณาจารย์ทุกท่านนะคะใจดีแล้วก็ คณะของเราถึงแม้ว่าจะเป็นคณะที่ เนาะเรียกได้ว่าเป็นศึกษาศาสตร์น้องใหม่นะคะในวงการการศึกษาเนาะแต่ว่าก็ มีความพร้อมที่จะผลิต บัณฑิตแล้วก็ผลิตครูพรีเมียมออกไปสู่สังคมค่ะเห็นได้จากที่ผ่านมาเนาะแบบศึกษาศาสตร์ม.อุบลก็จะแบบสอบได้ที่หนึ่งหลายคนเลยอันนี้ก็เป็นผลงานการันตีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ สามารถบอกได้ว่าศึกษาศาสตร์ของเรามีคุณภาพค่ะ
ครับเดี๋ยวจะรอร่วมชื่นชมและยินดีกับน้องดาวนะครับในอีกไม่นานแล้วก็ น่าจะเป็นว่าที่บัณฑิตเกียรตินิยมด้วยไหม
เกียรตินิยมค่ะ
ว้าวยินดีด้วยนะวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องดาวพรบุรฉัตรบุญลานะครับ เจ้าของรางวัลคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2568 หนึ่งเดียวของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับน้องดาวลาไปก่อนสวัสดีครับ